รีวิวผลจิ้งจอกใน King Legacy เริ่มสกิล Z จะเป็นการแปลงร่างให้กลายเป็นสุนัขจิ้งจอก ครับ โอเคนะ แปลงร่างอย่างนี้ cooldown ไวมาก นะครับ นี่มิวสกิล X กดค้าง โอ้โหทำไรอะทำไรอะปากกรงเล็บ ฟิวอ๋อ สกิล Z ก็ไม่ใช่ Z อะไรล่ะ X สกิล X คือการปากกรงเล็บนั่นเองนะฮะ แบบนี้นี่เองเออเวลขึ้นด้วยเว้ย โอเคนะครับ มา สกิล C นะครับผม มา สาม สอง หนึ่ง โอ้โห สองตัวเลย คืออะไรวะ การเด้งแน่เลยครับ การเด้ง นี่เด้งมาแบบนี้ ได้ประตู ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนี่ครับผมแมว อันนี้สกิล X นะ โอเคนะครับ ดูอีกทีนึงนะครับ C แล้วผมต่อไปสกิล V นะครับสกิล V สามอุ้ยสองหนึ่งอะไรอะทำอะไรอะฮึบโอ้โห เป็นการปล่อยเสียง เสียงหมาป่านะครับผมห้องห้องห้องเข้าไปนะ ใช่ใช่แมวเอ้ย เอ้ยนี่โอเคนะครับ ประมาณนี้นะผลแบบผลอะไรวะผลจิ้งจอกนะครับจิ้งจอกเก้าหางนะครับ <laughs> ก็เสร็จการรีวิวไปเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเนี่ยจะรีวิวผลอื่นใน King Legacy ต่อนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ